ตอนนี้นะฮะพี่กฤศเมธโลโหนะฮะจะรายงานจากร้อยเอ็ดพร้อมแล้วนะฮะเชิญพี่กฤศเมธครับ
ครับคุณพัชระคุณประชาไทยครับผมอยู่ที่บ้านน้ำจันน้อยหมู่แปดตำบลบึงเกลืออำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ถัดลงมาจากตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดที่นี่ก็กำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมนะครับหลังจากที่น้ำจากลำน้ำยังได้ไหลหลากลงมาในพื้นที่ของบึงเกลือซึ่งเป็นแหล่งรับน้ำขนาดใหญ่แต่ว่าน้ำก็ไหลเอ่อท่วมอ่างเก็บน้ำบึงเกลือนะครับก็ทำให้น้ำยังคงไหลหลากเข้ามาท่วมพื้นที่ชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเราไปดูภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับหลังจากที่ทีมข่าวเนชั่นทีวีเดินทางเข้ามาที่นี่กับพี่ๆจากมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับที่นำเอาสิ่งของแล้วก็ที่จำเป็นนะครับยารักษาโรคแล้วก็เป็นถุงยางชีพนะครับมามอบให้กับชาวบ้านที่นี่หลังจากที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมมาตั้งแต่สามวันที่แล้วนะครับหลังจากที่น้ำจากลำน้ำยังได้ไหลหลากลงมาจากพื้นที่ตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดไหลลงมาทางด้านทิศใต้ก็มาอยู่ที่บริเวณตำบลบึงเกลือซึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับตอนนี้น้ำยังคงท่วมสูงนะครับประมาณเกือบเกือบหนึ่งเมตรถ้าเราเดินเข้าไปกลางหมู่บ้านก็จะทำให้ระดับน้ำยิ่งสูงขึ้นนะครับตอนนี้ทั้งบ้านเรือนชาวบ้านทั้งชั้นหนึ่งทั้งโรงเรียนแล้วก็วัดเองตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมขังการสัญจรผ่านเข้าออกที่หมู่บ้านแห่งนี้ถ้าไม่ใช้วิธีการเดินลุยฝ่ากระแสน้ำนะครับก็ต้องนั่งเรือออกไปเพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ในหมู่บ้านเองน้ำไม่ไหลเชี่ยวนะครับน้ำก็ยังทรงๆตัวแต่ว่าถ้าเราเดินออกไปบริเวณถนนที่อยู่รอบหมู่บ้านจะเห็นว่ากระแสน้ำก็ยังคงไหลเชี่ยวอยู่ชาวบ้านที่นี่ต้องอยู่กับน้ำลึกแบบนี้มากว่าสามวันแล้วนะครับสิ่งที่ชาวบ้านเผชิญตอนนี้บอกว่าหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะมาเร็วประกอบกับพายุที่เข้ามานะครับพายุที่ผ่านเข้ามาโพดุลเพิ่งจะผ่านไปได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ว่า หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดรวมทั้งจังหวัดอื่นๆนะครับจังหวัดอื่นๆ ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันนะครับมีฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมขังนะครับ ให้ดูภาพบรรยากาศสักครู่หนึ่งนะครับชาวบ้านก็จะเห็นว่านะฮะชาวบ้านก็จะเดินออกมาเดินออกมาแบบนี้ผมเจอ ผู้ใหญ่บ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในพื้นที่ของบ้านน้ำจันน้อยนะครับมีผู้ได้รับผลกระทบกี่หลังคาเรือนคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานการณ์นะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
สถานการณ์ตอนนี้นะคะตั้งแต่สองวันที่ผ่านมานะคะยังก็ยังมีน้ำขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่วันนี้ในวันที่สองของวันที่สองกันยา หกสองนะคะปรากฏว่าน้ำก็เพลาๆลงนิดนึงนะคะแต่ยัง ยังไม่มีความไว้วางใจในในอากาศนะคะเพราะว่าเรายัง ได้รับประสานงานจาก ป้องกันอำเภอจังหวัดว่ายังมีพายุลูกใหม่ๆจะเข้ามาอีกเพิ่มเติมนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ชาวบ้านผู้ใหญ่พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้าน ก็ยังเตรียมสถานการณ์นะคะเตรียมความพร้อมที่จะรับรองรับในการสถานการณ์น้ำที่จะมา
ครับตอนที่น้ำมาเราเก็บของเก็บอะไรทันไหมครับแม่
เก็บทันค่ะเพราะว่าถ้าเราได้ ข่าวนะคะก็จะมีการรายงานว่าน้ำจากตำบลวังหลวง
ครับ
ถ้าตำบลวังหลวง ทางท่าทางเพียนถูกท่วม
ครับ
เรารู้เลยล่ะว่า
ว่ามานี่แน่ๆ
ต้องมาหาเราแน่นอนต้องต้องลงที่บึงเกลือแน่นอนค่ะ
ครับ มีใครได้รับบาดเจ็บถูกน้ำพัดสูญหายหรือว่าเสียชีวิตจากพายุครั้งนี้ไหมครับแม่ในหมู่บ้าน
ไม่มีค่ะเพราะว่าเราเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะคะเราเตรียมความพร้อมเตรียมรับมืออยู่แล้วว่าเราต้องยังเตรียมความพร้อมว่าพวกนี้
ครับ
จะได้มีบรรยากาศหรือว่ามีสถานการณ์น้ำจะหลากไหลเข้ามาหมู่บ้าน
ครับ
เราก็เตรียมความพร้อมทาง องค์การบริหารส่วนตำบลบึงเกลือนายกสมศรีอ่างลี
ครับ
พร้อมคณะบริหารก็เตรียมสถานที่เตรียมศูนย์พักพิงรองรับ
ครับ
ทีนี้ ก็มีการทางผู้นำในตำบลบึงเกลือ ก็จะมีการประสานงานช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยเรื้อรังผู้สูงอายุ
อืม ครับ
อพยพเคลื่อนย้าย
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ชาวบ้านต้องการเร่งด่วนมากที่สุดคืออะไรครับแม่
ก็เป็น น้ำดื่มนะคะเป็นน้ำดื่มเป็นอาหารเป็นข้าวนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราได้รับผลกระทบเนื่อง เราไม่มีน้ำดื่มน้ำไม่ไหลไฟฟ้าดับนะคะเรามีผลกระทบทั้งหมดแล้วก็มีน้ำในพื้นที่หมู่บ้าน ไม่สามารถสัญจรได้สะดวกนะคะต้องอาศัยมูลนิธิหรือหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ ครับห้องน้ำห้องท่าเป็นยังไงได้ใช้บ้างไหมครับ
ห้องน้ำห้องท่านะคะห้องน้ำห้องท่าก็มีปัญหา อันใหญ่หลวงนะคะเพราะแต่ต้องอาศัยพื้นที่ครัวเรือนครัวเรือนไหนที่อยู่ในพื้นที่สูง
ที่ไม่ถูกท่วม ครับ
ค่ะเราต้องอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
ครับเบื้องต้นขอบพระคุณคุณแม่มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่นะครับตอนนี้เราก็จะเห็นว่าพี่ๆจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับซึ่งเดินทางเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทีมข่าวเองก็พยายามที่จะเราได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆด้วยนะครับในการเดินทางเข้ามาที่นี่เนื่องจากว่าน้ำที่นี่ค่อนข้างที่จะไหลลึกนะครับ สำหรับพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับน้ำท่วมตอนนี้หนักสุดก็จะอยู่ที่อำเภอเสลภูมินะครับเสลภูมิก็ยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับ ที่ได้รับผลกระทบแบบนี้เหมือนกันที่ผ่านมาเราก็จะเห็นภาพของน้ำท่วมที่อยู่ใกล้กับลำน้ำยังอย่างเช่นบ้านท่าเยี่ยมท่าโพจุดที่ใกล้กับพนังกั้นน้ำแตกนะครับมาดูความเสียหายในภาพรวมนะครับล่าสุดตอนนี้มีพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายประมาณ สามแสน ไร่นะครับก็มีทั้งนาข้าวพืชไร่พืชสวนที่อยู่อาศัยที่รับผลกระทบตอนนี้ดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะมากนะครับอยู่ระหว่างการสำรวจเบื้องต้นเพราะว่ามีประมาณห้าร้อยหลังคาเรือนโรงเรียนสะพานขาดชำรุดก็มีนะครับเส้นทางหลายสายยังไม่สามารถที่จะใช้ในการสัญจรผ่านไปมาได้ประชาชนที่นี่ก็ ในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอยู่ในพื้นที่ของตำบลบึงเกลือนะครับซึ่งรับน้ำมาจากอำเภอเสลภูมิก็คือในพื้นที่ตำบลวังหลวงน้ำก็จะผ่านจุดนี้ ทิศทางของน้ำก็คือจะไหลมาจากลำน้ำยังนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบึงเกลือจุดที่พนังกั้นน้ำขาด ทีนี้พอน้ำไหลมาผ่านลำน้ำยังก็จะไหลลงสู่บึงเกลือก็คือด้านหลังนะครับที่อยู่ไกลออกไปน้ำจากจุดนี้ท้ายที่สุดแล้วก็จะไหลลงสู่ลำน้ำชีนะครับไปลงที่ประตูระบายน้ำพนมไพรยโสธรนะครับก็จะไหลลงสู่ลำน้ำชีก่อนที่จะไหลลงสู่พื้นที่ปลายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับจากสถานการณ์น้ำท่วมจากพายุที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณพัชระคุณประชาไทยครับ
ครับขอบ ขอบคุณมากครับคุณ KRISSAMETH นะฮะ